ครับผมเด็กชายภัคพล ภัคยนต์นะครับ วันนี้มาจะมาแก้โจทย์ คณิตศาสตร์ O-NET ปีสามข้อที่สี่นะครับ เริ่มเลยดีกว่า เขียนสูตร A ต่อ B C ต่อ D แล้วก็ วิชาคณิตศาสตร์ ต่อด้วยวิชาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็น ห้า ต่อสามและสี่ต่อเจ็ด แล้วก็มีหลักการคูณนะครับ ก็เป็นคูณงี้ คูณอย่างนี้ คูณอย่างนี้ แล้วก็ คูณอย่างนี้ แล้วก็คูณอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็น ห้า คูณสี่ ต่อ สามคูณสี่และ สามคูณเจ็ด นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสี่เท่ากับยี่สิบต่อสามสี่เป็นสิบสอง สามเจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ด อ่า ต่อมาก็ถามว่า แต่ละวิชาคะแนนเต็มห้าสิบ และ เขาสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้สี่สิบคะแนน อันนี้ตอนนี้วิชาคณิตศาสตร์เป็น ยี่สิบอยู่นะครับ เราก็จะทำให้เป็นสี่สิบด้วยการคูณเข้าไปคูณสองเข้าไปปากทั้งหมดเลยก็จะเป็น สี่สิบ ต่อ ยี่สิบสี่ต่อ สี่สิบ สอง ต่อมาเขาถามว่า สอบวิชาวิทยาศาสตร์ได้ร้อยละเท่าไหร่ ก็จะมาเข้าอย่างนี้นะครับ สี่สิบสองส่วนคะแนนเต็มเป็นห้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับ ตัดห้า ตัดร้อยสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองสี่เป็นแปด นี่ครับคำตอบคือแปดสี่นะครับ ช้อยข้อที่หนึ่ง